ขอพูดไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้เสียงตอนช่วงท้ายอาจจะไม่ตรงโอเคแค่นี้แหละ จำคนที่ถือกล้องเมื่อวานได้ไหม ผมคือเจ้าของช่อง แต่คนที่เห็นเมื่อวานคือใคร คือจะพูดแบบนี้ เมื่อวานอ่ะเป็นเพื่อนผม อ่ะ ไอ้ชื่อไอ้ติ่งจำได้ไหมในคลิปอ่ะ เดี๋ยวแปะปุ่มตัวไอไว้ตรง วะ ตรงนี้มั้ง ให้ดูคลิปเมื่อวาน
2 1โอเค ครับวันนี้ก็อยู่กับการฉีดวัคซีน ที่โรงเรียนบ้านหนองหวาย พาทุกคนไปกินข้าวก่อน
เห็นไหม
จะตายแล้วจะตาย
คือตอนแรกอะถ่ายเล่นเก็บไว้ดูเฉยๆหรอกคือจะดูแค่สองคนนั่นแหละ
ผมนะครับ
สนุกสนุก
ผมแล้ว
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ทุกคนนี่แค่ดูแค่ในกลุ่ม
แค่ในกลุ่ม
ไปซื้อขนมกันเถอะ
จะให้รีจุดผิดพลาดของคลิปนี้
ฉะนั้นเราต้องเติม
คือแอปตัดต่อโปรแกรมตัดต่อมัน บั๊ก
ใครไม่รู้เฮ้ยมีคนเราจะมาซื้อน้ำกันนะ
โอเคปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องเลยปิดกล้องเปิดแล้วซะ
ถึงแล้วจะถึงแล้ว
โอเคแล้วก็จะมานั่งกินขนมกับเพื่อนๆที่ นี่กันนะคะ
เห็นไหมเพลงมันขึ้นมาก่อนเพราะอะไร
เรานั่งกินก่อนโอเคไป
ตอนแรกเราจะเอาเพลงเข้ามาตรงฉากเนี้ยเดี๋ยวดูนะ เนี่ยตอนเราจะเอาเพลงเข้ามาตรงฉากที่ดีเซิร์ตขนม อินเสิร์ตขนมขึ้นมา เห็นไหมแล้วเพลงมันก็ขาดไปเพราะว่าอะไร เพราะฉะนั้น วันที่10ที่จะถึงนี้เราจะทำ EP 2แล้วอุปกรณ์จะเยอะขึ้น หลายเท่า คือที่เราใช้ถ่ายก็คือโทรศัพท์เครื่องนี้แต่ตอนนี้ใช้บันทึกเสียงนะ เครื่องนี้ โทรศัพท์ที่ใช้ถ่ายตอนนี้ก็เป็น vivo V17 ปี2019เครื่องนี้ก็เป็น Galaxy A22 ปี 2021 เครื่องนี้ก็จะเป็น Oppo A15 ฝากกดติดตามช่อง OG กุดชุม ด้วยนะครับ ฝากไป ดูที่ Facebook ของ เพื่อนผมชื่อว่า เต็งลี่เที่ยงธรรม ใกล้ๆใกล้ๆ